สวัสดีค่ะ ครัวเต้าหู้วันนี้มีเมนูต้มจับฉ่ายนะคะ กับเต้าหู้มาฝากค่ะ เราก็จะมาเตรียมผักต่างๆที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ หั่นเอาไว้แล้วก็ล้างให้สะอาดค่ะ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูผักรวมนะคะ เพื่อนๆอยากใส่ผักชนิดไหนชอบผักชนิดไหนเป็นพิเศษใส่มากได้ตามความต้องการเลยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นพวก ต้นหอมแล้วก็ต้นขึ้นช่ายค่ะ ตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็ความน่ากินให้กับต้มของเราค่ะ ตอนหั่นผักนะคะ ก็จะหั่นให้ชิ้นหนาสักนิดนึงนะคะ เพราะเนื่องจากว่าถ้าเขาสุกแล้วเนี่ยเขาก็จะเปื่อยยุ่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ เมนูนี้ทานได้ทั้งกับข้าวแล้วก็ทานเดี่ยวๆได้เลยนะคะ อร่อยมากรับรอง เรามาเริ่มขั้นตอนปรุงกันเลยนะคะ เริ่มจากการที่สับกระเทียมนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วก็นำกระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะ จากนั้นก็จะนำ เต้าหู้ ลงไปผัดนะคะ ให้เขาแบบว่า เกรียมๆสักนิดนึงเพื่อที่เขาจะไม่แตกตัวออกจากกันค่ะ ใช้เวลานิดนึงนะคะในการทำให้เต้าหู้เขาเกรียม จากนั้นทยอยใส่ผักนะคะ แล้วก็ผัดไปตามความแข็งและอ่อนของ แต่ละอย่าง แนะนำให้ใส่หัวไชเท้านะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อลดความเสี่ยงของการแตกแล้วก็เปื่อยของเขามากที่สุด สำหรับผักกาดขาวแล้วก็กะหล่ำปีนะคะ ให้ทยอยใส่แล้วก็ผัดๆจนเขาสุกแล้วเขาจะ อ่อนตัวลงแล้วก็ใส่เพิ่มอีกแล้วก็ผัดต่อไปต่อเนื่องเลยนะคะ ก่อนที่เราจะใส่หัวไชเท้าลงไปนะคะ ให้เรา ปรุงรสตามที่เราชอบไปก่อนเลยนะคะ และจากนั้นให้เติมน้ำลงไปแล้วก็เอาฝาหม้อมาปิดนะคะ เพื่อตุ๋นค่ะ ในการปรุงน้ำตาลนะคะ ให้เลือกปรุงเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เพราะว่าจากการที่เราทำเนี่ยน้ำของผักต่างๆนะคะ ก็จะออกมาเอง ความหวานก็จะมาจากธรรมชาติค่ะ ปริมาณน้ำที่เติมลงไปนะคะ แล้วแต่ความต้องการได้เลยค่ะ
นี่ไง เสร็จแล้วเป็นไงคะ น่ากินไหมคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบนะคะ ยังไงรบกวนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้จ๋าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย